ร้องจีจ่อเจี๊ยบดิ จีจ่อเจี๊ยบมาลงมาเลียบแช่ แช่อะไร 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 <laughs> จีจ่อเจี๊ยบมาลงมาเลียบแช่
วับ
ตุ๊กแกไล่ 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 เอ้า ขำ จีจ่อเจี๊ยบมาลงมาเลียบแช่ วับ
กลัว กลัว
อะไรน่ากลัว
กลัว
กลัวอะไร
กลัวโดดดาว
นี่อะไรเนี่ย
ไม่
ไม่ได้หยอดโชว์เฉย กลัวไหมอ่ะไม่หยอดไม่หยอดมาทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งทิ้งกลัวไหม
ห้ามกลัว
ห้ามกลัว ใครจะหยอดยา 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 อ้าวขำอีก ดูฟันนี่น่ะ เหลืองใช่ นี่หนอนเต็มเลย ใช่ปะ กุดพอสวัสดีตอนเช้าเรียกว่าอะไร กูดมออะไร
Good morning.
บ๊ายบาย See you later.